วันนี้นะครับร้าน Gen Audio เราจะมีการรีวิวตัวนี้นะครับ MBA i3 นะครับตัวนี้นะครับสามารถใช้ทั้งไฟบ้านนะครับแล้วก็ไฟรถได้ 12 โวลต์นะครับ DC 12 โวลต์นะครับนี้เราใช้ลำโพงดอก 8 นะครับคู่หนึ่งนะครับดอก 8 มีแหลมด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะต่อให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับอันดับแรกนะครับต่อสายลำโพงให้เรียบร้อยนะครับ ใช้แบตรถมอเตอร์ไซค์เลยครับนะฮะแบตรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับ อันดับแรกนะครับเราเอานี้ใส่เข้าไปนะครับ บวกเป็นบวกลบเป็นลบนะครับแดงบวกนะครับดำลบนะครับใส่ไปให้พร้อม นะครับ รุ่นนี้เปิดหรือไม่เปิดไม่มีผลสำหรับแบตนะครับมันจะพอเราก็หนีบเลยครับเราใช้หนีบหรือว่าใช้ต่อตรงก็ได้นะครับ หนีบเสร็จแล้วปุ๊บไฟจะติดนะครับพอไฟติดแล้วนะครับ การทำงานนะครับ ฮะใช้ได้ทั้งบลูทูธ USB แล้วก็สาย2 in 1 ที่ต่อโทรศัพท์ด้านหลังนี้นะครับต่อได้เลยเดี๋ยวจะต่อให้ดูนะครับ เอานี่ใส่เลยครับ USB ครับ นี่แค่แบตรถมอเตอร์ไซค์นะครับ สามารถปรับแหลมปรับมีเดียมได้ครับปรับเบสได้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับที่แค่รถมอเตอร์ไซค์ธรรมดานะครับสามารถต่อได้หรือว่าจะเป็นรถยนต์ไฟ 12 ของรถยนต์ก็ได้นะครับต่อได้ครับ นี่นะครับไม่ได้ใช้ไฟเลยนะครับเป็นแบตเตอรี่รถยนต์ธรรมดาด้วยลำโพง 8 นิ้วนะครับครับอันนี้เราจะเปิดฟังก์ชันวิทยุนะครับกดที่ Input นะครับ
เข้ามา
จะเข้ามาที่ฟังก์ชันวิทยุนะครับ
ช่วยเหลือทางด้านมาตรการทางการคลัง
อันดับแรกนะครับเปิดเครื่องมาเราต้องกด
นะคะเพื่อที่จะ
Play นี้ก่อนนะครับ
กระตุ้นเศรษฐกิจ
กด Play เพื่อที่จะให้เครื่อง Random
หรือว่าเพื่อที่จะเยียวยา นะคะผลกระทบจากการแพร่ระบาดของ
หาความถี่สถานีก่อนนะครับ พอมันครบหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น 20 22 24แล้วแต่บ้านใครจะมีสถานีเยอะมากน้อยนะครับ
ไวรัสโคโรนาปรากฏว่าธนาคารกลางทั่วโลกมีการ อัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาสูงถึง
แล้วตัวนี้เป็นการเปลี่ยนสถานีครับ
20
ในรถคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วโทร
เห็นไหมครับ สัญญาณชัด
15
นะครับมันจะเปลี่ยนที่เท่าที่บันทึกไว้
ทำให้การ
เอาไว้ก็หมายความว่าเป็นการเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ
นะครับ มันจะบอกสถานีว่าเป็น
แต่ว่าฝนมานะครับจะมาช่วงแรกๆแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับฝนทิ้งช่วงเกิดขึ้นตามมาอีกสักเดือนสองเดือนนะช่วงประมาณสัก
92.5 จะบอกไว้หมดครับ อันต่อไป นะครับจะเป็น ฟังก์ชัน USB คือเราสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเล่นเองอัตโนมัตินะครับสำหรับ USB อันนี้เปิดแค่ 10 โมงเช้านะครับ โดยที่ใช้กับ แบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ 12 โวลต์ 10 แอมป์นะครับปกติครับ นะฮะ สำหรับฟังก์ชันบลูทูธนะครับกดที่ Input นะครับ ให้เครื่องขึ้นว่า BLUE นะครับบลูทูธเปิดเสร็จปุ๊บเรามาดูที่โทรศัพท์เรานะครับพอหาเจอแล้วตัว MBA i3 ตัวนี้รหัสของมันก็คือ i3 นะครับแล้วมันจะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อแล้วเท่านั้นนะครับโอเค
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับเราสามารถใช้ต่อไมค์สายนะครับสามารถ
นี่นะครับใช้ไมค์
ไมค์สายธรรมดาต่อได้เลยครับเสียงที่ออกจากกังวานทุ้มนุ่ม แอมป์ตัวนี้สามารถขับได้โดยแค่แบตมอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะครับ12 โวลต์ 5 แอมป์เท่านั้นเองนะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไมค์สายไมค์ลอยนะครับหรือเป็นไมค์ลอยแบบ UHF ก็สามารถใช้ได้นะครับ
หายไปอยู่ไสมา ฮู้บ่ว่าคนท่าน้อยใจ
อ้ายบ่ได้หายไปไสกะเที่ยวส่งไลน์มาคอยราย